เรียกได้ว่างานนี้นะคะทำเอาแฟนๆนางงามเนี่ยถึงกับเดือดไปตามๆกันเลยละค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวนะคะของสาวแอนนาเสืองามเอี่ยมนั่นเองค่ะที่ถูกบูลลี่นะคะเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองค่ะแต่ด้วยพลังของแฟนนางงามค่ะคุณผู้ชมที่พร้อมออกมาปกป้องนะคะทำให้เจ้าตัวเนี่ยรับรู้สึกถึงการ support ที่อบอุ่นนั่นเองล่ะค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งล่าสุดนี้นะคะทางด้านของห้องข่าวบันเทิงค่ะก็ได้มีการเจอตัวสาวแอนนานะคะจึงคว้าตัวมาสัมภาษณ์ประเด็นการถูกบูลลี่นั่นเองพร้อมกับแนวคิดนะคะในการรับมือสถานการณ์นี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมซึ่งสาวแอนนานะคะก็ได้มีการพูดเอาไว้นะคะว่าเป็นปกติทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้โดนบูลลี่ล่าสุดที่เจอบูลลี่เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากสุดท้ายเนี่ยมันก็ปล่อยไปแล้วสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นเนี่ยก็คือคน support เราเยอะมากขอบคุณทุกคนจริงๆแต่สิ่งหนึ่งที่เขา support เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าแอนนาเป็น MUT หรอกแต่เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีโอกาสได้โดนบูลลี่ดังนั้นเนี่ยคนฟังมันอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจสุดท้ายก่อนจะพูดอะไรเนี่ยให้คิดเสมอนะคะซึ่งก่อนพูดเนี่ยเราเป็นนายแต่หลังจากพูดคำพูดนั้นเนี่ยมันเป็นนายเรานั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมและนี่นะคะก็คือคำพูดของสาวแอนนาเสืองามเอี่ยมนั่นเองแหละค่ะที่หลังจากที่ถูกบูลลี่นะคะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เองแหละค่ะคุณผู้ชมคะที่เป็นกระแสข่าวดังอยู่พักหนึ่งเลยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือทางด้านของเพจจอกจอกนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์เรื่องราวค่ะคุณผู้ชมคะที่ทางด้านของจีสเบลนะคะถูกแฟนนางงามขุดค่ะหลังจากที่มีอวตารท่านหนึ่งนะคะโพสต์ในกลุ่มจอกจอกนางงามที่ใบว่าหนึ่งในบ้านฮิวีผิวสีไม่ชอบวีนาเพราะเห็นในไลฟ์สดของจีสเบลที่ดูเหมือนจะแซะวีนาไม่หยุดนะคะและจากนั้นเองเนี่ยเจ้าตัวก็ได้มีการออกมาตอบกลับคอมเมนต์บอกว่าไม่ได้ไม่ชอบวีนาค่ะไม่ชอบแฟนคลับปากดีแบบนี้แหละไลฟ์ทุกครั้งก็พูดนู่นพูดนี่มีปัญหาอะไรพูดความคิดเห็นตัวเองมาสิและจากนั้นนะคะคนก็เริ่มขุดคุยค่ะถึงข้อความในอดีตนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการเอารูปภาพไปตั้งปก Facebook ของตัวเองนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งแฟนนางงามหลายคนนะคะต่างก็มองว่าข้อความของจีสเบลเนี่ยค่อนข้างออกแนวจิกกัดไม่ชอบซะมากกว่าแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งบางคนเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยนะคะว่าเวลาออกไปรายการเนี่ยก็เล่าว่าตัวเองเนี่ยชอบบูลลี่แต่ทำไมตัวเองเนี่ยมาบูลลี่คนอื่นเหมือนกันค่ะแล้วก็ยังมีคนนะคะได้มีการถามถึงเรื่องราวในอดีตบอกว่าใช่คนเดียวกันไหมไม่รู้แต่ไปเที่ยวด้วยกันกับแก๊งเพื่อนให้ออกก่อนแล้วมาทวงเงินในไลฟ์210 บาทอ่านไม่ตอบจนตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เงินสุดท้ายทางจีสเบลนะคะก็ได้กดออกจากกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อย กลายเป็นเรื่องราวที่พากันนอนไม่หลับกันทั้งกลุ่มแล้วค่ะ เพราะว่านานๆเนี่ยจะมีเรื่องราวแปลกๆเนี่ยเกิดขึ้นมานะคะ พร้อมกันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยังมีรูปภาพของจีสเบลนะคะ ที่ได้มีการเขียนข้อความไว้อีกค่ะว่าจีสเบลโดนขุดฉ่ำเคยตั้งภาพปกข้อความเหยียดแอนนาเสือ พอเก็บขยะแล้วชอบจิกกัดวีนานั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางด้านของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังคนดังกล่าวนะคะ ก็ได้มีการทักไปขอโทษสาวแอนนาเสือแล้วก็วีนาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะคุณผู้ชม พร้อมกับลั่นอีกด้วยนะคะ ว่าไม่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยเชื่อในเจตนาของนางได้ ตั้งใจจะขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบ ขอบคุณทุกคนที่ทักมาทำให้เบลโตขึ้น แล้วก็มีสตินั่นเองละค่ะ